มาเจอกันในวันหยุดแบบนี้นะคะเซลเอ็มพามาชมรถคันนี้เลยค่ะ เพิ่งเข้าใหม่นะคะกับรถ TOYOTA HILUX REVO คันนี้เป็น Smart Cab ไฟ LED เดี๋ยวเอ็มเปิดให้ดูนะคะ คันนี้รถยนต์ปี 2018 แท้ค่ะ แบบนี้ไปเลยไฟลูกแก้วชัดๆ ใสๆ ตาใสๆ แบบนี้ น้องเลขไมล์180,000แต่รถสวยสภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานจริง ๆ นะคะ รถยนต์ปี 2018 แท้ค่ะเอ็มให้ดูโอ้ยเลขไมล์แท้เลขไมล์จริงนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ไมล์แท้ไมล์จริง 180,000นะคะ เป็นเบาะผ้าเกียร์ธรรมดาแบบนี้ค่ะ เหมาะกับหน้าฝนนะคะ เดี๋ยวเดือนพฤษภากลางเดือนนี้เข้าหน้าฝนเต็มตัวนะคะโฟวิวคันนี้ ตอบโจทย์มาก ๆ ค่ะทำมาหากินได้ ให้รถช่วยเราทำมาหากิน อย่าให้รถ ซื้อขับไปเฉยๆทำมาหากินได้นะคะคันนี้โฟวิวแบบนี้ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลยนะคะ ลุยน้ำได้เลยเพราะขับ 4 ด้วย คันนี้เป็นตัว 2.4 เป็นตัว J E ตัว E นะคะ ตัว E plus แบบนี้เลยนะคะทำมาหากินได้ขึ้นเขาลงห้วยจริงๆค่ะ ได้หมดจริง ๆนะคะ ขนทุเรียนมังคุดสับปะรดได้หมด อ่ะภายในกันหน่อย ด้านข้างกันหน่อยนะคะ คันนี้ก็กุญแจ 2 ดอกยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือครบนะคะ เครื่องมือครบเลย เรามีประวัติการบำรุงรักษาเข้าศูนย์ตามรอบเลยนะคะ สิบปากว่าไม่เท่าเห็นเอง อยู่ที่รถดีเด็ดออโต้ค่ะ อยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพรักษ์ค่ะเยื้องๆบิ๊กซีบางพลีนะคะ จังหวัดสมุทรปราการมาไม่ถูก ใต้โพสต์เอ็มเลยค่ะ มีทั้งเบอร์โทรนะคะ หรือว่า add ไลน์ได้เลย เอ็มส่งรูปภาพให้เพิ่มเติมนะคะอ่ะข้างหน้าเดี๋ยวเอ็มพาดูเครื่องนิดนึงค่ะเดี๋ยวเปิดให้นะคะพาดูเครื่องข้างในหน่อยว่า เอ๊ะ รถมาแบบนี้ไม่ล้างอยากดูสภาพสดๆ จัดให้ค่ะ โอ้โห ฝากระโปรงแบบหนักๆเลยนะคะ ฝาเดิม อันนี้ ให้ดูน็อตเลย ฝาเดิมนะคะ แบบนี้ สวยๆ แบบนี้ ของแท้ทุกอย่าง รถเราไม่น้ำท่วม ไม่ไฟไหม้ ไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะคะ ทุกอย่างน็อตเหมือนเดิม ไม่มีการขยับนะคะ นี่ยังไม่ได้ล้างนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ เอ็มล้างทำความสะอาดข้างในให้ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ซื้อรถกับเราไม่ผิดหวังนะคะ ที่รถดีเด็ดออโต้มาถึงถามหาเซลเอ็มได้เลยค่ะ เอ็มมีทีมงานดูแลคอยบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วย ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นของรถนะคะ อยู่ที่ 3 บาทกว่าๆมีเลิกผ่อน4 ปีถึง 7 ปีนะคะ ราคานี้ถามว่าซื้อรวม VAT ให้ไหม วันนี้เปิดราคาไปเลย 500,000 79,000 บาทค่ะ 579,000 บาทฟังไม่ผิด 579,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มแถมราคานี้รวม VAT ให้แล้ว และตอนนี้นะคะ แถม warranty ไปเลยเครื่องและเกียร์นะคะ 1 ปีค่ะ อยากให้เข้ามาดูเข้ามาชมรถสวยๆ แบบนี้มาก่อนได้เลือกก่อนนะคะ อยากดูตรงไหนอยากสอบถามข้อมูลอะไรนะคะ ทิ้งใต้โพสต์หรือว่าโทรหาเอ็มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ